สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ซับซ้อนนะครับ แต่ก็สำคัญมากๆ คือการกำหนดราคาสำหรับธุรกิจแบบ B2B โดยเฉพาะในกลุ่ม SaaS หรือ Software as a Service เนี่ยแหละครับ เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลย ทั้งบทความบทสัมภาษณ์ แล้วก็มีกรณีศึกษาด้วย เราจะลองมาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญ แล้วก็มุมมองที่น่าสนใจมาคุยกันนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่แบบตอนนี้หลายธุรกิจกำลังเจอเลยนะคะ กับสิ่งที่เรียกว่า B2B profit squeeze คือภาวะที่กำไรมันหดตัวลงนะคะ มาจากทั้งต้นทุนซัพพลายเออร์ที่สูงขึ้น แล้วฝั่งลูกค้าเองทีมจัดซื้อเขาก็เก่งขึ้นมาก แข็งแกร่งขึ้นในการต่อรองราคา
อือหือ
จริงครับ
ให้มาการตั้งราคาที่มันเหมาะสมเนี่ยกลายเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ไม่ใช่แค่เรื่องกำไรแล้วนะครับ แต่เป็นเรื่องความอยู่รอด การเติบโตของธุรกิจเลย เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ ลองกลั่นกรองแนวทางปฏิบัติ มุมมองที่น่าสนใจ จากข้อมูลที่เรามีนี่แหละครับ เพื่อให้เข้าใจวิธีการตั้งราคาที่แบบมันฉลาดขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น งั้นเรามาเริ่มจากปัญหาที่เจอบ่อยๆ กันก่อนดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ นอกจากแรงกดดันจากข้างนอกเรื่องต้นทุนกับทีมจัดซื้อที่ว่าไปแล้วเนี่ยนะคะ จากข้อมูลที่ได้มา หลายองค์กรเองก็ยังมีปัญหาเรื่องกระบวนการตั้งราคาภายในที่มันซับซ้อนอยู่เหมือนกัน อาจจะเต็มไปด้วยข้อยกเว้นที่แบบบางทีก็ไม่ค่อยสอดคล้องกัน หรือว่าใช้เวลานานมากกว่าจะอนุมัติราคาแต่ละทีได้
อ๋อครับ ซึ่งบางทีก็มีคนเรียกว่าหนี้ทางการค้า หรือ commercial debt ที่มันมองไม่เห็นนะ มันเหมือนเพรียงที่เกาะเรือ ค่อยๆ ฉุดเราไว้ทำให้ธุรกิจมันเดินหน้าได้ไม่เร็วเท่าที่ควร
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีข้อผิดพลาดแบบคลาสสิกเลย อย่างการใช้ cost plus pricing
อ่า อันนี้เจอบ่อย
คือคิดจากต้นทุนบวกกำไรเข้าไปตรงๆเลย โดยที่อาจจะไม่ได้ดูไม่ได้พิจารณาถึงคุณค่าที่ลูกค้าได้รับจริง
หรืออีกแบบก็คือมองแต่คู่แข่งอย่างเดียวเลย ตั้งตามๆกันไป
ๆ ซึ่งแบบนั้นก็เสี่ยงเหมือนกันนะคะ เสี่ยงที่จะทำให้เราตั้งราคาต่ำกว่าคุณค่าที่เราส่งมอบให้ลูกค้าไปจริง ๆ จุดนี้เองค่ะที่ข้อมูลหลาย ๆ ชิ้นที่เราดูมาเนี่ยชี้ไปทางเดียวกันเลยว่าต้องเปลี่ยนมุมมอง
ใช่เลยครับ ต้องเปลี่ยนจากการดูแค่ต้นทุน หรือมองแค่คู่แข่งเนี่ย ไปสู่การตั้งราคาตามคุณค่า หรือที่เรียกว่า value based pricing ที่มองลูกค้าเป็นศูนย์กลางจริง ๆ มีแนวคิดสำคัญอันหนึ่งที่เจอในเอกสารคือ price the customer, not the product.
อืม อันนี้น่าสนใจมากค่ะ
ครับ คือตั้งราคาที่ตัวลูกค้า ไม่ใช่แค่ที่ตัวสินค้า
หมายถึงว่าเราต้องทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งเลยนะคะว่าลูกค้าแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาได้ประโยชน์อะไร หรือแก้ปัญหาอะไรได้จากสินค้าบริการของเรา แล้วพวกเขายินดีจะจ่ายเท่าไหร่เพื่อให้ได้ผลลัพธ์อันนั้น
มีตัวอย่างหนึ่งน่าสนใจมากครับ จากผู้เชี่ยวชาญชื่อ Ulrik Lehrskov-Schmidt เขาแชร์ประสบการณ์ตอนทำธุรกิจสัมมนา ตอนแรกตั้งราคาตั๋วไว้ 500 ดอลลาร์ คือลังเลมาก ไม่กล้าขึ้นราคากลัวคนไม่ซื้อ
อ่า เข้าใจเลยค่ะ ความรู้สึกนั้น
แต่พอลองปรับขึ้นเป็น 600 ดอลลาร์ ปรากฏว่ายอดขายไม่ลดลงเลยครับ อันเนี้ยมันสะท้อนจากข้อมูลเลยนะว่า จริง ๆ แล้วธุรกิจมักจะประเมินอำนาจในการตั้งราคาหรือ pricing power ของตัวเองเนี่ยต่ำเกินไป
เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยค่ะ ที่แสดงให้เห็นว่าตอนแรกอาจจะตั้งราคาต่ำกว่าคุณค่าจริง ๆ ที่ให้ไป แล้วเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะคะ ในข้อมูลมีพูดถึงเครื่องมือวิเคราะห์ 2 ตัวที่น่าสนใจ ตัวแรกคือ price dispersion ค่ะ หรือการกระจายตัวของราคาที่ลูกค้าแต่ละรายจ่ายจริง
การกระจายตัวของราคายังไงนะครับ
ๆ คือพอลองเอาข้อมูลมาพลอตดูนะคะ อาจจะเจอเรื่องน่าประหลาดใจเลยก็ได้ ว่าคนที่ได้ราคาดีที่สุดเนี่ย ไม่ใช่ลูกค้าที่ซื้อเยอะที่สุดเสมอไป แต่อาจจะเป็นคนที่ต่อรองเก่งที่สุด
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งมันทำให้เราเห็นว่า เอ๊ะ เรากำลังเสียโอกาสหรือเสียคุณค่าไปตรงไหนหรือเปล่า
น่าสนใจมากครับ เหมือนเปิดให้เห็นอะไรที่ซ่อนอยู่ข้างหลังเลย แล้วอีกเครื่องมือล่ะครับ
อีกตัวคือ price waterfall ค่ะ หรือภาพน้ำตกราคา
น้ำตกราคา
ใช่ค่ะ เครื่องมือนี้จะช่วยให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะ ว่าจากราคาตั้งต้นหรือ list price เนี่ยค่ะ มันลดลงไปเรื่อยๆ จนเหลือราคาที่เข้ากระเป๋าเราจริง ๆ หรือ pocket price เนี่ย เหลือเท่าไหร่ หลังจากหักพวกส่วนลด ค่าธรรมเนียม เงื่อนไขต่างๆ ออกไปหมดแล้ว มันช่วยชี้จุดรั่วไหลของกำไรได้ดีมากเลยค่ะ ตลอดกระบวนการขายเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ เห็นภาพชัดเจนมาก ทีนี้ถ้ามาดูธุรกิจ SaaS โดยเฉพาะ ข้อมูลที่เรามีนี้เน้นเลยนะครับว่า รูปแบบการกำหนดราคาหรือ pricing model เนี่ยสำคัญไม่แพ้ price point หรือ price level เลย
ถูกต้องเลยค่ะ แทนที่เราจะใช้แค่โมเดลพื้นฐานอย่างเช่นGood Better Best ที่เห็นกันบ่อยๆ ข้อมูลชี้ว่าการออกแบบแพ็กเกจตาม Jobs to be done อาจจะตอบโจทย์ได้ดีกว่า
Jobs to be done หมายถึงยังไงนะครับ
หมายถึงว่าดูว่าลูกค้าจริง ๆ แล้วเนี่ยต้องการทำให้งานอะไรสำเร็จ หรือแก้ปัญหาอะไรให้ลุล่วง อย่างเช่น ถ้าลูกค้ามีปัญหาเรื่องการรักษาพนักงาน หรือ employee retention เนี่ย ก็อาจจะมีแพ็กเกจที่รวมฟีเจอร์เฉพาะทางด้านนั้นไปเลย ดีกว่าแบ่งกว้างๆ
ข้อมูลเหมือนจะพูดถึงกรอบแนวคิด CUPID ด้วยนะครับ ถึงจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกมาก แต่แนวคิดหลักๆ คือ clarify value understand segments price to demand iterate แล้วก็ design for scale
ใช่ค่ะ เป็นกรอบที่น่าสนใจในการสร้างโมเดลราคาเลยนะคะ คือต้องเข้าใจคุณค่า รู้จักลูกค้า ตั้งราคาตาม demand ทดลองปรับปรุง แล้วก็ออกแบบเผื่อโต
ครับ แล้วก็มีอีกเรื่องที่เสริมเข้ามาคือเรื่อง wallet structuring
อ๋อ ใช่ค่ะ อันนี้สำหรับลูกค้ารายใหญ่ ๆ ที่อาจจะมีงบประมาณแยกส่วนกัน การออกแบบโครงสร้างราคา ให้มันสอดคล้องกับโครงสร้างงบประมาณของเขา แล้วก็ผู้มีอำนาจตัดสินใจหลาย ๆ ฝ่ายในองค์กรลูกค้าเนี่ย ก็เป็นอีกประเด็นที่ต้องคิดเหมือนกันค่ะ
ครับหลังจากที่เราวิเคราะห์วางแผนกันมาทั้งหมดแล้วเนี่ย ข้อมูลทั้งหมดดูจะเน้นย้ำมาก ๆ เลยเรื่องการลงมือทำใช่
สำคัญมากค่ะ
แม้ว่าข้อมูลอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบ100%แต่การมีกระบวนการตัดสินใจที่ดีเนี่ยอาจจะสำคัญกว่าการรอข้อมูลที่สมบูรณ์แบบไปเรื่อยๆ ซึ่งอาจจะไม่มีวันมาถึงก็ได้
เป็นประเด็นสำคัญเลยค่ะ การตรวจสอบหรือ validation แล้วก็การปรับปรุงหรือ iteration อย่างต่อเนื่องเนี่ย เป็นหัวใจหลักเลย ต้องใช้การทดสอบจริง เช่นทำ A/B testing กับตลาดจริง ๆ แล้วก็เก็บ feedback เก็บข้อมูลเพื่อนำมาพัฒนาต่อค่ะ
เรื่องการให้ส่วนลดก็เหมือนกันนะครับ ควรจะทำอย่างมีกลยุทธ์ เช่น อาจจะให้ส่วนลดสำหรับการจ่ายรายปี หรือซื้อจำนวนมากๆ หรือสำหรับลูกค้ากลุ่มเป้าหมายจริง ๆ ไม่ใช่การลดราคาแบบพร่ำเพรื่อ จนทำให้คุณค่าของผลิตภัณฑ์เราลดลงไปในสายตาของลูกค้า
ใช่เลยค่ะ ส่วนเรื่องการขึ้นราคา แม้จะดูน่ากลัวนะคะ ใครๆ ก็กลัวลูกค้าปฏิเสธ แต่มันก็เป็นสิ่งจำเป็นเมื่อผลิตภัณฑ์เรามีคุณค่าเพิ่มขึ้น หรือเพื่อรักษาการเติบโตทางธุรกิจ สิ่งสำคัญมากๆ คือการสื่อสารค่ะ ต้องสื่อสารเหตุผลและคุณค่าที่เพิ่มขึ้นให้ชัดเจน แล้วก็ควรให้เวลาลูกค้าในการปรับตัวด้วย การเตรียมแผนรับมือกับข้อกังวลต่างๆ ของลูกค้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องวางแผนล่วงหน้าเลย
ครับผมจากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้พิจารณากันมาวันนี้นะครับ ก็อยากจะฝากคำถามชวนคิดไว้ ลองกลับไปพิจารณาโครงสร้างราคาปัจจุบันของธุรกิจดูนะครับ ว่ามีหนี้ทางการค้าที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่บ้างหรือเปล่า มากน้อยแค่ไหน และถ้ามองในมุมของกฎ 80-20 การเปลี่ยนแปลงเพียงอย่างเดียวที่น่าจะส่งผลกระทบเชิงบวกมากที่สุด ต่อการกำหนดราคาและกำไร จากแนวทางต่างๆ ที่เราคุยกันในวันนี้ คืออะไร
ชอบเล่มนี้ไหมครับ หรือถ้าอยากฟังเล่มไหน แนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลย แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆใน EP หน้า